ซีรีส์เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทจะได้รับเท่าไหร่นะครับใน topic นี้บำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทายาทจะได้รับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ถ้าผู้ประกันตนท่านใดนะครับยังคงทำงานอยู่แล้วเกิดเสียชีวิตนะครับผู้ประกันตนท่านนั้นจะได้รับสิทธิ์สามกรณีเพราะยังอยู่ในมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้าก็คือค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทจ่ายให้กับผู้จัดการศพนะครับแล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจ่ายให้กับบุคคล ผู้ประกันตนที่ทำหนังสือระบุไว้หรือผู้มีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายและสามเงินบำเหน็จชราภาพจ่ายให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่ผู้ประกันตนทำหนังสือไว้ให้นะครับรับร่วมกับทายาทผู้มีสิทธิ์สามสิ่งนี้นะครับทายาทจะได้รับไปนะครับแต่เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์นะครับผู้ประกันตนมสามสิบสามหรือมสามสิบเก้าจะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนภายในระยะเวลาหกเดือนก่อนถึงแก่ความตายเท่านั้นนะครับอันนี้ในกรณีที่ยังอยู่ เป็นผู้ประกันตนนะยังอยู่เป็นผู้ประกันตนแล้วเกิดเสียชีวิตนะครับซึ่งบำเหน็จที่จะได้รับทายาทจะได้รับถึงหกสิบเท่าเลยนะครับถ้าเกิดคุณ บำนาญนะถ้าคำนวณแล้วบำนาญที่คุณคาดว่าจะได้รับในอนาคตเนี่ย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาททายาทจะได้รับเป็นบำเหน็จเงินก้อน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณได้รับบำนาญมาแล้วนะครับหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ตามทีนะครับแสดงว่าคุณสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วสองข้อด้านบนนี้จะไม่ได้นะ อันนี้ได้เฉพาะตอนที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ถ้าไม่เป็นผู้ประกันตนจะไม่ได้ละแต่ทายาทจะได้รับนะครับเงินบำเหน็จชราภาพแทนนะครับโดยได้รับที่เหลือนะ รวมนะครับบวก ให้มันครบหกสิบเท่านั่นเองเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน เนื่องจากประเด็นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมนะครับประกาศกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ระยะเวลานะครับอัตราการจ่ายผลประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพฉบับที่สองปีสองห้าหกห้าในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ยี่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกห้าเป็นต้นไปเพื่อใช้เป็นหลักประกันในการช่วยเหลือทายาทของผู้ได้รับบำนาญชราภาพนะครับ แต่เดิมผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายในหกสิบเดือนนับจากเดือนที่มีสิทธิ์นะครับจะได้รับสิบเท่านะครับแต่ปรับใหม่นี้นะครับจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบหกสิบเดือนเลยทีเดียวนะครับเช่นถ้าผู้ประกันตนนะครับได้รับเดือนชราภาพมา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ได้รับบำนาญมาแล้วยี่สิบเดือนก่อนถึงแก่ความตายนะครับทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเหลืออีกสี่สิบเดือนนะครับก็คือเอา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทคูณสี่สิบได้เลยได้ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเป็นต้นนะครับ ประเด็นที่สองในกรณีผู้ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับแล้วถูกงดจ่ายเนื่องจากกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนนะกลับเข้าไปทำงานต่อนะครับมีคนมาจ้างมีนายจ้างมาเรียกว่าจ้างงานกลับเข้าไปปุ๊บหยุดจ่ายนะครับต่อมาถึงแก่ความตายหากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพมาไม่ถึงหกสิบเดือนนะครับของเดิมนะจะจ่ายแค่สิบเท่าแต่ของใหม่จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือนะครับหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนจนครบหกสิบงวดนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามนะครับผู้รับ บำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบหกสิบเดือนนะครับให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพนะครับจนครบหกสิบเดือนหากในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่าสิบเดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นสิบเท่าของเงินบำนาญชราภาพเดือนรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับนี่คือประเด็นที่สามนะทั้งหมดมีทั้งหมดสามประเด็นด้วยกันนะ อ่ะตัวอย่างนะครับถ้าผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญนะครับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วเกิดดันเสียชีวิตทายาท ดันเสียชีวิตโดยไม่ได้รับบำนาญสักเดือนหนึ่งนะครับทายาทจะได้รับเงินชดเชยหกสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับก็คือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทคูณหกสิบเท่ากับ ทายาทจะได้รับนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นเงินก้อนเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าในกรณีนะครับผู้ประกันตนได้รับบำนาญมาแล้ว ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทมาแล้วสิบเดือนนะครับแล้วเกิดเสียชีวิตทายาทจะได้รับนะวิธีการคิดก็คือเอาหกสิบตั้งลบเดือนที่ได้รับมาหกสิบลบสิบเท่ากับห้าสิบเดือนที่ควรจะได้รับนะครับก็เอาห้าสิบคูณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่ากับทายาทจะได้รับ สองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนนะครับทีเดียวจบ นะครับจะเห็นว่า หลายท่านจะเห็นว่าประกันสังคมเนี่ยดูแลเรานะครับคุ้มครองเราตั้งแต่ เกิดนะครับทำงาน นะ จนเสียชีวิตเลยทีเดียวเกิดหมายความว่าไงนะครับถ้าเกิดคนไหนพ่อแม่ของคุณนะครับเป็นผู้ประกันตนนะครับ แล้วคุณเกิดมาเนี่ยพ่อแม่สามารถไปยื่นขอใช้สิทธิ์นะครับเงินสงเคราะห์บุตรได้นะครับเดือนละแปดร้อยนั่นเองนั่นนั่นคือสิทธิประกันสังคมที่คุณจะได้รับตั้งแต่เกิดเลยได้รับจนถึงหกขวบนะครับและเมื่อคุณเข้าทำงานนะครับคุณก็ได้รับสิทธิประโยชน์ในส่วนของเงินนะครับ เงินเจ็บป่วยนะครับเงินเจ็บป่วยแล้วก็ทำงานไปปุ๊บ เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นผู้ทุพพลภาพก็ยังได้รับเงิน ทุพพลภาพอีกนะครับ และถ้าเกิดมีการว่างงานเกิดขึ้นนะครับก็ยังได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดภรรยาคุณนะครับท้องนะครับคุณก็ยังได้รับ เงินนะครับว่างงานเนื่องจาก ไป ยื่นนะฝากครรภ์นะครับรวมถึงคลอดบุตรอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับซึ่ง สามีก็สามารถไปยื่นแทนภรรยาได้นะครับแต่ใช้ได้แค่สิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่งนะครับระหว่างสามีกับภรรยา นะครับรวมถึง กรณีชราภาพนะครับยังได้รับบำเหน็จบำนาญ นะเสียชีวิตก่อนนะครับในช่วงเป็นผู้ประกันตนก็ได้รับเงินช่วยเหลือเงินชดเชยนะครับให้กับคนที่อยู่ด้านหลังเห็นไหมคุ้มครองหมดเลยนะครับ อ่ะเรามาดูตารางนี้กันบ้างนะครับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้รับบำนาญมานะตามตารางนี้เลยนะอย่างเช่นได้รับมาหนึ่งเดือนก็เหลือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีกห้าสิบเก้าเดือนนะครับก็ทายาทจะได้รับ สามแสนเก้าหมื่น สามแสนเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้รับบำนาญมาแล้วสองเดือนนะครับเหลือบำนาญที่จะได้รับอีกห้าสิบแปดเดือน ทายาทจะได้รับ สามแสนสี่พันห้าร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้วสามเดือนเหลือบำนาญที่ได้รับอีกห้าสิบเจ็ดเดือนนะครับทายาทจะได้รับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยประมาณนี้นะครับไล่ไปเลย นะผมให้ดูช้าๆนะครับ ได้รับมาแล้วยี่สิบสี่เดือนนะครับเหลือบำนาญที่ควรจะได้รับอีกสามสิบหกเดือนนะครับทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้รับบำนาญมาแล้วยี่สิบเจ็ดเดือนนะครับเหลือบำนาญที่จะได้รับอีกสามสิบสามเดือนทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ได้รับ บำนาญมาแล้วยี่สิบเก้าเดือนนะครับเหลือบำนาญที่ได้รับอีกสามสิบเอ็ดเดือนทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับได้รับบำนาญมาแล้วสี่สิบสองเดือนเหลือบำนาญที่ได้รับอีกสิบแปดเดือนทายาทจะได้รับ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทได้รับบำนาญมาแล้วสี่สิบสามเดือนนะครับเหลือบำนาญที่ได้รับสิบเจ็ดเดือนทายาทจะได้รับ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้รับบำนาญมาแล้วสี่สิบหกเดือนเหลือบำนาญอีกสิบสี่เดือนนะครับทายาทจะได้รับ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะเดี๋ยวผมมาตอบให้ทุกๆวันเลยเพราะนั้นสอบถามกันเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าผมรู้ผมจะตอบให้ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาเสริมในประเด็นต่างๆได้แล้วก็ใครหลายคนนะครับมีความรู้ก็สามารถแชร์ไอเดียนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับหรือใครผ่านการได้รับบำเหน็จบำนาญผ่านประสบการณ์อะไรมาก็แชร์กันได้นะครับผู้ประกันตนท่านอื่นจะได้รับรู้รับทราบเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ